สวัสดีครับ เรา กลับมาพบกันในตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันในตอนแรกไปแล้วว่า ในตอนแรกเนี่ย ผลร้าย ของการคัดลอกผลงานของคนอื่นนะครับ หรือการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันมีผลร้ายยังไงบ้าง ซึ่งผลร้ายหลักๆก็คือแน่นอนนะครับ เป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมาย ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่ง ทั้งทางอาญา นะฮะอาจจะต้องถูกชดใช้ค่าเสียหาย อาจถูกปรับหรือมีโทษจำคุกนะครับ หรือเอ่ออาจจะ เป็นการกระทำที่เป็นการผิดวินัยนะครับผิดจรรยาบรรณท่านก็อาจจะโดนหน่วยงานของท่านเนี่ย ลงโทษนะครับ หรือว่า กรณีที่เป็นนิสิตเป็นนักศึกษาไปทำการคัดลอกผลงานของผู้อื่น ตรงนั้นก็จะเป็นการฝ่าฝืนระเบียบของมหามหาวิทยาลัย ก็อาจจะถูกเพิกถอนปริญญาได้นะครับ แล้วก็ผลร้ายอีกประการหนึ่งก็คือเป็นผลร้ายใน ในในเรื่องของความก้าวหน้ามีผลกระทบกับความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับ ซึ่ง เราได้พูดคุยกันไปใน ตอนที่แล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันในตอนนี้ว่าแล้วเราจะทำยังไง นะฮะไม่ให้มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือตกเป็น ผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้คัดลอกผลงานของผู้อื่นโดยโดยไม่ชอบนะฮะจะจะจะหลีกเลี่ยงยังไงกับกรณีของการ plagiarism นะครับ หลักง่ายๆง่ายๆเลยนะครับ ทำยังไง อันแรกเลย ก็คือ สร้างสรรค์งาน เขียนงาน ด้วยตนเอง ทำเองเลยครับ จัดการเขียนเองเลยทุกสิ่งทุกอย่างทำได้หมดเลย ด้วยตนเองเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ท่านเขียนเอง ทำเองทั้งชิ้นทั้งฉบับ แน่นอนครับไม่ได้มีการไปคัดลอกอะไรใดๆจากของผู้อื่น สิ่งที่ตามมาท่านก็ได้ลิขสิทธิ์ตรงนั้นมาด้วย แต่ท่านอาจจะมีคำถามบอกเราจะทำเองได้ยังไง การทำงานบางอย่างเราก็ต้องไปต้องต้องดู ผลงานของคนอื่นบ้างสิต้องไปเอาบทความของคนอื่นเอามาประกอบด้วยสิ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่จะ เขียนงานนะครับสร้างสรรค์งานตรงนี้ขึ้นมาด้วยตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าข้อกังวลตรงนี้เกิดขึ้นไม่เป็นไรนะครับ การเลี่ยงก็คือ ท่านไปขออนุญาตซะ นะถ้าไม่ถ้าไม่ทำเองนะไปขออนุญาตซะ เพราะนั้นถ้าเกิดขออนุญาตได้เขาอนุญาตให้เราสามารถที่จะใช้ผลงานเขาได้มาทำการทำซ้ำดัดแปลงนะมาเผยแพร่ นั่นก็คือไม่ถือเป็นการละเมิดเพราะว่าเขาอนุญาตให้เราได้ใช้ผลงานเขาไปแล้วนะครับซึ่งท่านอาจจะ มีข้อกังวลใจต่อมาอีกว่า แล้วจะไปขออนุญาตยังไง จะติดต่อเขายังไง บทความบางบทความเป็นของต่างประเทศ ไม่รู้จะติดต่อยังไง เคยอีเมลไปแล้ว เขาก็ไม่ตอบมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้อกังวลตรงนี้ยังมีทางออกอีก ทางออกก็คือว่าหากท่านใช้งานของผู้อื่น ท่านไม่สามารถที่จะไปขออนุญาตได้นะครับ มันก็จะมีข้อยกเว้นที่ท่านสามารถดำเนินการได้ก็คือท่านสามารถ เอ่อ เอางานเข้ามานะฮะมาใช้แล้วก็ทำการอ้างอิง เราเรียกว่าอ้างอิงนะของถึงแหล่งที่มา เพราะนั้นอ้างอิงเลย ท่านเอาบทความของใครมานะครับ ท่านก็อ้างอิงซะว่าบทความนี้บทความชื่ออะไร ใครเป็นผู้เขียนบทความนี้ตีพิมพ์ในวารสารอะไรฉบับที่เท่าไหร่ เอ่อ ข้อความที่ท่านนำมาใช้ ข้อความนั้นปรากฏอยู่ในต้นฉบับในหน้าที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นให้ข้อมูลไปเลยนะครับ บอกถึงแหล่งที่มาให้ชัดเจน อันนี้คือหลักหลักง่ายสุดเลยนะครับ ในการหลีกเลี่ยงในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเรื่องของการคัดลอกผลงานของผู้อื่น ผมขอให้ทุกท่านเนี่ยอยากอยากจะคุยในเรื่องของกฎหมายสักนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านได้เขียนงานขึ้นมานะถ้าท่านเขียนงานขึ้นมา หรือใครก็ตามนะครับ เขียนงานขึ้นมา สิ่งที่ท่านได้ก็คือท่านจะได้ลิขสิทธิ์ ดังนั้นลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ ลิขสิทธิ์มันคือเป็นงานสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นการที่ท่านเขียนบทความทำเป็น เดี๋ยวนี้ทำเป็นคลิปใช่ไหมฮะ ทำคลิป การทำคลิปขึ้นมานั่นก็คือการสร้างสรรค์ สร้างสรรค์คือหมายถึงเป็นการใช้ความคิดตัวเองนะครับ ใช้ความวิริยะ ใช้ความอุตสาหะนะฮะ ทำงานชิ้นนั้นขึ้นมา ซึ่งงานชิ้นนั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานที่เป็นงานใหม่ มันจะเหมือนกับเหมือนหรือคล้ายกับของคนอื่นก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือท่านต้องเป็นผู้ที่สร้างสรรค์งานขึ้นมาเอง ผมยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะเขียนบทความของผม เขียนเองเลยนะครับ ปรากฏว่าบทความที่ผมเขียนเองเนี่ย มันไปคล้ายกับบทความของอาจารย์อีกท่านหนึ่ง เรียกว่าคล้ายกันมาก คล้ายกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความคล้ายกันมาก แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ไปคัดลอก หรือใช้ข้อความใดๆจากของคนอื่นเลย ผมเขียนขึ้นมาเองเลย เห็นไหมครับว่า งานที่ผมเขียนออกมาเนี่ย เป็นการทำขึ้นมาโดยการสร้างสรรค์ ใช้ความคิด ใช้ เอ่อ เรื่องของความคิดวิริยะความอุตสาหะขึ้นมาแม้จะไปคล้ายกับงานของคนอื่นผมก็ได้ลิขสิทธิ์ในงานของผมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่บางท่านยังอาจจะสับสนว่าเอ๊ะมันไปซ้ำกับเราทำขึ้นมาแล้วงานของเราเนี่ยมันไปคล้ายกับของคนอื่นอย่างนี้เราละเมิดไหมคำตอบนะคือไม่ละเมิดตราบใดที่ท่านเป็นผู้สร้างสรรค์งานของท่านขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับนี่คือหลักหลักสำคัญในในในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ ซึ่งกฎหมายคุ้มครองอะไรบ้างสิ่งหลักๆนะที่กฎหมายคุ้มครองก็คืองานพวกงานวรรณกรรมก็คืองานหนังสืองานตำรานะครับ งานนาฏกรรมงานศิลปกรรมทำ วาดรูปขึ้นมาท่านเขียนหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มท่านวาดรูปหน้าปกขึ้นมาหน้าปกของท่าน ที่ท่านวาดขึ้นมาอันนั้นก็เป็นงานศิลปกรรมนะหรืองานดนตรีกรรมงานโสตทัศนวัสดุงานภาพยนตร์สิ่งบันทึกเสียงงานแพร่เสียงแพร่ภาพนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับเห็นไหมเป็นเป็นงานที่กฎหมายลิขสิทธิ์ให้การคุ้มครองแต่หลักสำคัญก็คืองานที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการสร้างสรรค์นะครับต้องเกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นมา สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่า กฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย จะไม่คุ้มครองเรื่องของความคิด ขั้นตอน กรรมวิธี ระบบ วิธีใช้หรือทำงานแล้วก็ยังไม่คุ้มครอง แนวความคิด หลักการการค้นพบ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ถามว่าตรงนี้สำคัญยังไง กฎหมายบอกว่า ไม่คุ้มครอง เพราะฉะนั้นเมื่อไม่คุ้มครองแปลว่า เราสามารถที่จะใช้ ความคิด นะครับสามารถใช้ความคิด หรือจะใช้ ขั้นตอนกรรมวิธีอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ความคิดของผู้อื่นใช้แนวคิดของผู้อื่น ใช้ทฤษฎีของผู้อื่นใช้หลักการของผู้อื่น นะหรือ การค้นพบของผู้อื่น นำมาใช้ได้ นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นก็คือ เช่น นิยายหนังสือนิยายเล่มหนึ่ง เป็นเรื่องของความรัก ระหว่างชายหญิงที่มีอุปสรรคในความรักก็คือ เอ่อมีมีสถานะที่แตกต่างกัน แล้วก็ทางพ่อแม่ของสองฝ่ายก็กีดกัน นะ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของธีม เป็นเรื่องของเอ่อแนวคิดเป็นธีมของหนังสือนิยายเรื่องนั้น เราสามารถที่จะเอาเอาธีมของนิยายเรื่องนั้นเอามาเขียนของเราก็ได้นะครับ อย่างเช่นในในนิยายเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเป็นหญิงผู้มีฐานะสูงส่ง เราอาจจะ เอาแนวคิดตรงนั้นมาเรื่องของฐานะที่แตกต่างกันเรามาเขียนเป็นนิยายของเราก็ได้ เพราะเราเอาเพียงแค่ความคิดแนวคิดตรงนั้นมา เพราะสิ่งที่เป็นความคิดนะครับ แนวคิดตรงนั้นกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ให้ ไม่ให้ความคุ้มครอง แต่ถ้าท่านไป Copy ไป Copy นะครับ เอ่อ ข้อความจากนิยายเล่มนั้นมาเป็นข้อความของท่าน อันนั้นไม่ใช่เป็นการเอาความคิดนะครับ นั่นคือเป็นการคัดลอกผลงานเขามาแล้วนะครับ หรือ หรืออาจารย์บางท่านทำการทดลองทำการวิจัยนะครับ ค้นพบ ค้นพบสิ่งใหม่ขึ้นมา แล้วก็เขียนออกมา หรือเป็นการค้นพบทฤษฎีใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำเอาสิ่งที่มีการค้นพบนะครับ หรือว่าเอาทฤษฎีของอาจารย์ท่านนั้นเนี่ยเอามาใช้ได้ เอามาใช้ได้ แต่ถ้าหากว่า เราไปก๊อปปี้งานไปคัดลอกผลงาน อย่างเช่นอาจารย์ท่านนั้นมีการตีพิมพ์เขียนเป็นเป็น paper เอาไว้ เขียนเป็นบทความเอาไว้ว่าได้ค้นพบอะไรบ้าง เอ่อ หรือได้เอ่อสร้างทฤษฎีอะไรขึ้นมาใหม่ แล้วท่านไปก๊อปปี้มาเลย สาม สี่ ห้า บรรทัดเอามาใช้ อันนี้เป็นการละเมิดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอามาใช้ได้เป็นเพียงแค่ใช้ได้ในเรื่องของการค้นพบเอาทฤษฎีเอามาใช้ แต่ท่านไม่สามารถไปทำการก๊อปปี้งานตรงนั้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่าน สร้างผลงาน ขึ้นมาเอง ท่านก็ได้ลิขสิทธิ์ไปเลย หรือบุคคลอื่น สร้างผลงานขึ้นมา บุคคลนั้นก็ย่อมได้ลิขสิทธิ์ เขาจึงมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เราจะไปใช้งานของเขาเนี่ยไม่สามารถที่ใช้ได้ต้องขออนุญาตก่อน อันนี้อีกอันหนึ่ง ที่อยากจะให้ทราบอยู่สักนิดนึงนะครับ ก็คือว่า สิ่งที่ไม่เป็น ไม่ถือว่าเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ ก็คือเป็นข่าว ประจำวันเป็นข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันนี้คือข้อเท็จจริง ดังนั้นเราสามารถที่จะเขียนได้เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ หรือพวกกฎหมายต่างๆ เรื่องระเบียบต่างๆ คำพิพากษานะครับ กฎหมายระเบียบอะไรต่างๆของ หน่วยงานราชการนะครับ หรือคำพิพากษาอะไรพวกนี้ ก็ไม่เป็นสิ่งที่มีลิขสิทธิ์ ท่านสามารถที่จะนำมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็คือคำแปลการรวบรวม พวกข่าวพวกรัฐธรรมนูญกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำพิพากษาต่างๆนะครับคำแปลการรวบรวมตรงนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่าคำแปลการรวบรวมตรงนี้ต้องเป็นการรวบรวมโดยหน่วยงานของรัฐ นะพูดง่ายๆก็คือรวบรวมโดยหน่วยงานของรัฐกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานอื่นของรัฐหรือของท้องถิ่นนะครับ เท่านั้น แต่ถ้าเอกชนเอกชนอย่างเช่นนายกนายขอเป็นเป็นเป็นเอกชน ทำการแปล ทำการแปลนะฮะแปลกฎหมาย ตัวกฎหมายเอง ไม่มีลิขสิทธิ์แต่นายก ทำการแปลกฎหมายเป็นภาษาอังกฤษ นายกคือใครนายกคือเอกชนนายกไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ดังนั้นคำแปลที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับ มีลิขสิทธิ์ท่านจะไปใช้ คำแปลภาษาอังกฤษไม่ได้ถ้าใช้ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญก็คือว่า ท่านไม่อยากจะ ตกเป็นผู้ต้องหาหรือท่านไม่อยากจะถูกดำเนินการว่าผิด วินัยผิดจรรยาบรรณหรือท่าน นิสิตนักศึกษาก็ไม่อยากจะถูกเพิกถอนปริญญาหรือถูกลงโทษนะครับดังนั้นเนี่ย โดยหลักที่ผมได้คุยไปเมื่อครู่ก็คือต้องขออนุญาตใช่ไหมฮะต้องขออนุญาตก่อนแต่คราวนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าการขออนุญาตเนี่ยบางครั้งมันทำได้ยากเหลือเกินติดต่อคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ยากเหลือเกิน อีกวิธีหนึ่งอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้ช่องทางในเรื่องของข้อยกเว้น ข้อยกเว้นในการ ทำละเมิดผมยกตัวอย่างเอาตัวอย่างง่ายๆก่อนตามที่ผมได้ได้พูดไปในตอนต้นก็คือว่าข้อยกเว้นก็คือว่า ท่านเอาผลงานเข้ามา ท่านก็อ้างอิงสิบอกถึงแหล่งที่มา ใช่ไหมบอกถึงแหล่งที่มาท่านลองสังเกตนะเอางานเขามาใช้เขียนเป็นบทความของเราสมมุติว่าเอางานเขามา หนึ่งบรรทัด ใช่ไหมเอางานเข้ามาหนึ่งบรรทัดเพราะฉะนั้นหนึ่งบรรทัดนั่นคือการทำซ้ำแล้ว เป็นการทำซ้ำแล้ว เป็นการละเมิดแล้ว แต่ว่าประโยคนั้นหนึ่งบรรทัดนั้นท่านท่านบอกถึงแหล่งที่มาท่านอ้างอิงท่านใส่ฟุตโนตไปหรือจะทำการอ้างอิงบอกบอกไปว่าบรรทัดนี้เอามาจากบทความอะไรใครเป็นผู้เขียนบรรทัดนี้มันปรากฏอยู่ในบทความต้นฉบับเนี่ยในหน้าไหนเห็นไหมนี่คือบอกถึง แหล่งที่มาเมื่อบอกถึงแหล่งที่มานั่นคือเป็นข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ถือว่าท่านไม่ได้ละเมิดเขา นะครับ ไม่ตกเป็นผู้ต้องหาไม่ตกเป็นผู้ที่เอ่อเป็น ละเมิดผลงานของผู้อื่นโดยไม่ชอบนะครับอันนั้นคือคือทางออกทางสุดท้ายซึ่งทางออกตรงนี้เนี่ยก็ เรียกว่าใช้กันโดยแพร่หลายนะครับ ในในกฎหมายเองเนี่ยนะครับกฎหมายบอกว่า สิ่งที่จะเป็นการยกเว้นนะครับการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย ในในกฎหมายในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์เนี่ยได้มีการบัญญัติเอาไว้นะบอกว่าการกระทำแก่งานอันมีลิขสิทธิ์ของบุคคลอื่น ตามพระราชบัญญัตินี้ หากไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์จากงานอันมีลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์ และไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิ์อันชอบด้วยกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควร มิให้ ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้น เอางานเข้ามาหนึ่งบรรทัดมีการใส่ ฟุตโนตมีการอ้างอิงเห็นไหมครับว่าการกระทำตรงนี้ เบื้องต้น ละเมิดจริงแต่เข้าข้อยกเว้นเพราะเนื่องจากว่า มันไม่ขัดกับการแสวงหาประโยชน์ จากงานอันมีลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของนะครับแล้วก็ การที่เราใส่ฟุตโนตตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นการกระทบกระเทือนถึงสิทธิ์อันชอบด้วยกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควรเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ไปดูในในตอนที่สามแต่ตอนนี้เรามาดูในส่วนของกฎหมายกันนิดนึงนะครับจะได้เกิดความเข้าใจ ซึ่ง ข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้น นะบอกว่าสิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ผมเอาเพียงแค่บางประเด็น มาให้ให้ท่านได้ดูนะครับสิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ถ้าหากว่าเป็นการวิจัย หรือศึกษางานนั้นอันมิใช่การกระทำเพื่อหากำไร นะอันนี้คือข้อยกเว้นข้อแรกแต่ข้อข้อยกเว้นตรงนี้นะครับท่านก็ต้องไปนึกต่อว่าถึงแม้จะเป็นการวิจัยศึกษางาน ไม่ใช่เป็นการ หากำไรต้องมานึกต่อว่าแล้วการกระทำนั้นเนี่ยมันไม่ขัดต่อการแสวงหาประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่ไปกระทบกระเทือนสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควรหรือเปล่านะครับคือคือคือต้องดู ดูดูหลักเมื่อกี้นี้ประกอบด้วยนะครับ ข้อยกเว้น อีกข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการทำซ้ำดัดแปลง นำ นำออกแสดงหรือทำให้ปรากฏโดยผู้สอนเพื่อประโยชน์ในการสอนของตนอันมิใช่การกระทำเพื่อหากำไรนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคล้ายๆกันนะครับทำซ้ำดัดแปลงบางส่วนของงานหรือตัดทอนหรือทำบทสรุปโดยผู้สอนหรือสถาบันการศึกษาเพื่อแจกจ่ายหรือจำหน่ายแก่ผู้เรียนในชั้นเรียนหรือในสถาบันการศึกษาทั้งนี้ต้องไม่เป็นการกระทำเพื่อแสวงหากำไรอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ผมสอนหนังสือ แล้วผมเอาบทความสัก หนึ่งหน้าอยากจะให้นิสิตได้อ่านสักหนึ่งหน้าผมก็ในห้องเรียนของผมนิสิตลงทะเบียนไม่เยอะนะครับอาจจะสิบคน ผมก็เอาบทความนี้ทำการถ่ายเอกสารสิบ สิบชุด แล้วก็แจกให้นิสิตในห้องเรียนบอกอ่านนิสิตลองอ่านแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูซิว่าผู้เขียน เขาเขียนอะไรไว้บ้างนิสิตมีความเห็นอะไรบ้างเห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมทำผมทำอะไรเอาบทความมาหนึ่งหน้าเห็นไหมครับเป็นการทำซ้ำ เห็นไหมทำซ้ำแจกใน ห้องเรียน แจกในห้องเรียนนะครับผมไม่ได้เรียกเก็บตังค์ ซึ่งตรงนี้ ดูแล้วเข้าข้อยกเว้น นะครับ ก็ต้องไปนั่งนึกต่อก็คือว่า เข้าข้อยกเว้นเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยมันไปขัดกับการแสวงหาประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์ไหมมันไปกระทบกระเทือนสิทธิ์ เจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควรไหม นะครับ ตรงนี้ก็เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเป็นการขัดกับการแสวงหาประโยชน์ เกินสมควรของเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะผมเอามาเพียงแค่หนึ่งหน้าบทความเขาหรือหนังสือเขาเขาก็ยังขายได้ตามปกตินะครับมีคนเอ่อ เอ่อซื้อวารสารไปอ่านตามปกตินะครับแล้วก็ เอามาเพียงแค่หน้าเดียว นะครับจากผลงานเขาอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการกระทบกระเทือนสิทธิ์ของคนที่เป็น เ, เจ้าของลิขสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของต้นฉบับเกินสมควรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อยกเว้นอีกอีกข้อยกเว้นหนึ่ง ส่วนอีกข้อยกเว้นอีกข้อยกเว้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายท่าน กำลัง สนใจอยู่ว่าเอ๊ะเราเขียนงานขึ้นมาเนี่ยเขียนบทความขึ้นมาเขียนหนังสือขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงดีไปขออนุญาตเขาก็ติดต่อไม่ได้เนี่ยครับใช้ข้อยกเว้นตรงนี้นะครับซึ่ง ซึ่งซึ่งข้อยกเว้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้ท่านไม่ถือเป็นผู้ที่ละเมิด ลิขสิทธิ์นะครับก็คือ ในกฎหมายเนี่ยเขาบอกไว้อย่างนี้บอกว่าการกล่าว คัด ลอก เลียนหรืออ้างอิงงานบางตอนนะครับบางตอนตามสมควรตามสมควรนะครับ จากงานอันมีลิขสิทธิ์ ตามสมควรจากงานอันมีลิขสิทธิ์โดยมีการรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยครับเห็นไหมฮะมีการรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มิให้ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ถ้าได้ปฏิบัติตามมาตราสามสิบสองวรรคหนึ่ง ก็คือว่าหากว่าท่านเอา ก๊อปปี้งานเข้ามาสักหนึ่งบรรทัดเห็นไหมฮะสักหนึ่งบรรทัดเอามาปุ๊บ เห็นไหมครับ ตามสมควรเอามาตามสมควรไม่ใช่เอามาสามสิบหน้าจากหนึ่งร้อยห้าสิบหน้าอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ตามสมควรแล้วนะครับ หนึ่งหน้าจากเอ่อหนึ่งบรรทัดเอามาหนึ่งบรรทัดอันนี้ตามสมควรโดยมีการรับรู้ถึงความเป็นเจ้าของรับรู้คือบอกให้ได้ว่าไอ้บรรทัดเนี้ย หนึ่งบรรทัดสองบรรทัดหรือสามบรรทัดที่ท่านเอามาเนี่ย ใครเป็นผู้เขียนงานตรงนี้อยู่หน้าไหนในต้นฉบับวารสารอะไรนะครับ อันนี้ไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ตรงนี้ที่บอกว่าถ้าได้ปฏิบัติตามมาตราสามสิบสองวรรคหนึ่งก็คือท่านก็ต้องกลับไปดูอีกว่า ไอ้สิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไปขัดกับการแสวงหาประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์ไหม มันไปกระทบกระเทือนถึงสิทธิ์อันชอบด้วยกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควรหรือเปล่านะครับ อันนี้อันนี้คือคือเป็นเป็นข้อยกเว้นในเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับอันนี้ใน ในในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งเราเราเรียกว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอ้อมหรือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ขั้นรองผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า เช่น มีหนังสือหนึ่งเล่ม มีการหนังสือเล่มนี้เนี่ยสมมุติผมเขียนขึ้นมา แล้วผมไปก๊อปปี้งานของคนอื่น นะครับไปก๊อปปี้งานของคนอื่นโดยไม่มีการใส่อ้างอิง ไม่มีการออบอกถึงแหล่งที่มานะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมไปเอา บทความคนอื่นหนังสือคนอื่นเอาข้อความเข้ามาเอามาใช้มามาตัดต่อมาแปะ จนเป็นหนังสือได้ได้หนึ่งเล่มอันนี้ฮะ เราเรียกว่าเป็นการละเมิดทางตรงก่อนนั่นคือเป็นการทำซ้ำใช่ไหมฮะเป็นการทำซ้ำโดยไม่ได้รับความยินยอมไม่ได้รับอนุญาตจากคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นคือละเมิดทางตรง เมื่อละเมิดทางตรงเสร็จปุ๊บ ผมได้หนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มผมเอาหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอาไป เข้าสำนักพิมพ์แล้วก็ เอาไปตีพิมพ์เช่น หนึ่งพัน ฉบับ หนึ่งพัน เล่มเพื่อออกขายเห็นไหมครับว่าถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ผมไปก๊อปคนอื่นมาแล้วเอาหนังสือตรงนี้เอาไปขายเอาไปขายผมได้เงินได้กำไรขึ้นมา การกระทำตรงนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการ ละเมิดทางอ้อม นะฮะละเมิดทางอ้อมก็คือ ก็คือเป็นการเอางานหนังสือที่ก๊อปมาเอาออกไปขายถามว่าผมรู้ไหมว่า หนังสือผมก๊อปมารู้ รู้รู้แล้วยังทำอีก นะครับเห็นไหมผู้ใดรู้อยู่แล้วหรือมีเหตุอันควรรู้ว่างานใดได้ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์เห็นไหมผู้ใดผมผมรู้อยู่แล้วนะว่างานใดทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์รู้อยู่แล้วหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาผมไปก๊อปเข้ามาเห็นไหมทำโดย รู้อยู่แล้วว่างานหนังสือตรงนี้เป็นงานละเมิดลิขสิทธิ์แล้วกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อหากำไร กระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อหากำไร เช่น กระทำอะไรบ้าง ขายมีไว้เพื่อขายเสนอขายให้เช่า เสนอให้เช่า ให้เช่าซื้อ หรือเสนอให้เช่าซื้อ เห็นไหมครับ ผมมีหนังสือใช่ไหมผมรู้ รู้ใช่ไหมรู้อยู่แล้วว่าหนังสือผมเป็นหนังสือที่ทำขึ้นโดยละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วผมทำอะไรล่ะ ทำการขาย มีไว้เพื่อขาย เสนอขาย แค่เสนอขายก็ได้นะครับ การกระทำตรงนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อหากำไร เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้น กฎหมายบอกว่าเป็นการกระทำที่เรียกว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่การละเมิดลิขสิทธิ์ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอ้อมนะครับ หรือว่า สิ่งการกระทำที่ เป็นการละเมิดทางอ้อมนะครับ นอกจากการขายอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยยังมียังรวมถึงการเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ แจกจ่ายในลักษณะที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของลิขสิทธิ์ หรือ นำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับ อันนี้ก็เป็นการละเมิดนะครับในเรื่องของละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งการละเมิดมีทั้งละเมิดทางตรงละเมิดทางอ้อม เพราะฉะนั้นในส่วนท้ายตรงนี้นะครับ ก็ขอสรุป สั้นๆนะครับว่า หากท่านจะต้อง เอ่อสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา โดยไม่อยากจะ เป็นผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือไม่อยากจะเป็นการคัดลอกผลงานของผู้อื่นโดยไม่ชอบ สิ่งที่ท่านสามารถเลี่ยงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือท่าน ทำงานชิ้นนั้นขึ้นด้วยตนเอง นะครับ สร้างขึ้นเองเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตนเอง หรือวิธีที่สอง ท่านขออนุญาต จากคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูก่อนว่าท่านจะเอาอะไรมาใช้บ้าง เช่น จะใช้บทความคนอื่น ใช้หนังสือคนอื่น ใช้รูปภาพคนอื่น ใช้กราฟคนอื่น ใช้คลิปของคนอื่น ขออนุญาตซะ แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เรายังมีทางออกอันต่อมาก็คือท่านทำการอ้างอิงซะ หรือบอกถึงแหล่งที่มา บอกถึงแหล่งที่มานะครับ แต่นี้การบอกถึงแหล่งที่มาตรงนี้อย่าลืมนะในกฎหมายบอกว่ามันจะต้องไม่ไป เอ่อ การใช้เนี่ยการก๊อปของเขามาเนี่ยถึงแม้จะบอกแหล่งที่มาแล้ว มันจะต้องไม่กระทบกระเทือนสิทธิ์ของเขาไม่ไปขัดต่อการแสวงหาประโยชน์ ของเขาเกินสมควรด้วยนะครับอันนี้คือคือเอ่อทางออก นะครับแต่ถ้าท่านไม่ดำเนินการตามนี้ ผลพวงที่ท่านตามมาก็คือหนึ่งท่านละเมิดแน่นอนตามกฎหมายอาจจะเป็นทั้งละเมิดทางตรงแล้วก็ละเมิดทางอ้อมนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปติดตามนะฮะติดตามในตอนสุดท้ายจะมีกรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเป็นกรณีที่น่าสนใจอยู่นะครับแล้วเจอกันในตอนถัดไปครับสวัสดีครับ